คมหวานๆนะครับ ระวังนิ้วมือด้วยนะครับ คุ้มเกินคุ้มนะครับ ราคานี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้มีมีดเหน็บบ้องนะครับ เหน็บม้งด้ามบ้องนะครับมีดเดินป่ามีดใช้งานราคาถูกนะครับ เป็นมีด ด้ามบ้องพร้อมกับฝัก PVC นะครับราคาแค่250 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำนะครับ ราคามีดพร้อมกับฝัก PVC นะครับเนี่ยชุดที่เพื่อนๆเห็นได้เลยนะครับ ชุดนี้เลยนะครับราคา250 บาทนะครับผมพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับของมีดเหน็บนี่ครับส่งมีดเหน็บนะ ความยาวอยู่ที่11นิ้วโดยประมาณนะครับจากโคนมาจนถึงปลายนะครับความกว้างก็จากโคนมาจนถึงสันอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับไม่เกินนี้นะครับ สันนะครับสันจะอยู่ที่4มิลนะครับเพราะเป็นเหล็กบังคับนะครับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กใบเลื่อยตัดหินนะครับ มันจะหนาอยู่แค่นี้แหละครับเหล็กใบเลื่อยตัดหินนะครับ ส่วนใบมีดกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ นี่ครับคมหวานๆเลยนะครับ คมหวานๆนะครับ ระวังนิ้วมือด้วยนะครับ คุ้มเกินคุ้มนะครับ ราคานี้นะครับ คุณภาพเกินราคานะครับ250 บาท พร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม มีอยู่เยอะนะครับมีอยู่เยอะนะครับสนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ